มาอีกแล
เจ้ายัง้บ่มาบ่เดินเมือบ้านเมือมัน
ว
โอ้ยไปนั่นละบอกเราซื้อดอกไฟ
สบายดีทุกคนเฮาจะไปซื้อพอแหงกลับมาผู้ไปซื้อดอกไฟกลับมาพวกนี้หนีแล้ว
บ่พอดีแล้วมาเราจนลงรถจน
นั่นเด้ ทางในเกือบแล้วละเด้อเกือบสิ้น
แล้วค่อยออกมาออกมาบ่เห็นเราก็เมื่อ
เกือบสำเร็จแล้วเด้อทางใน ข้างใน
ไปนั่นว่าเมื่อคืนก็เห็น
ข้างในเพิ่นสิแล้วแล้ว
ห่วย
เพิ่นสิ
โอ้ไป
ขึ้นปูนแล้วแล้วเด้อข้างในเฮือน
เมาหอย
เพิ่นเฮ็ดสามฝานี้แล้วก็ห้องนอนยังห้องนอนยังยังสองยังสามฝา ห้องนอน <laughs> อัปเดตอีกแล้ว
มีแต่อัพตลอด
โอ้ยเปือด มันเปลี่ยนขี้ปูน ขี้ปูนขี้อิฐ สร้างสู้สู้สร้างสู้ตายเนาะลุงเนาะ
เพิ่นสิเฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้เพิ่นว่า
เพิ่นเฮ็ดแล้วมื้อนี้เพิ่นเว้า สุดยอดนะสร้างบ้านเฮานี่นะ เก่งหลาย เก่งอีหลี อ่ะ ฮัลโหล <coughs> เพิ่นขึ้นปูนสิเลยแห้งแล้วเพิ่นก็ปั้น จ้าเอ ไอรอน ไอรอน
นี่ตาย
ตาเอ วาย
นี่ตาย หา
วายตาเอ ตาเอคนน้อย
ก็ไฟมัน
เกียคนน้อยอยู่เลยแต่ละมือทุกคน
ซื้อมันเศร้านี่
คนสามเดือน เพิ่นได้สามเดือนเด้อน้องเวนิก บูปูนเกือบถึกหน้า
ไปหน้าจะได้
สิโบกฮอดหน้าได้บ่ได้โบกฮอดแต่ฝาเหือนได้นี่ หน้าได้หน้าดีเนาะ ฝานี่ห้าเป่าบ่จักเป่านี่
ตัวนี้จะสูว่าฟ้าหนึ่ง มันจะสอง
สอง
นี่ว่าแต่สี่นะสองนี่นะ
สอง ฝานี้อันนี้สองฝา
หรือว่าบ่เปลืองโตสองนี่ นี่นะฟ้านี่ก็ฟ้า
เออ
นะนี่เบิดสี่เปานะ
เบื้องละสองเบื้องละสองกระสอบปูนฝานี้กับฝานั้น หมดสิบสองเป่าได้นี่สุเจ้าเฮ็ดเฉพาะแต่นี้ได้นี่สิบสองเป่าได้นี่
ไป
นี่ดิดิดิ
เออหัน นักโตสามอันฮะ
เออ นี่ถือว่าหลายเด้สิบสามเป่า สิบสามเป่าได้สองฝาสามฝาสี่ฝาแม่นละ
บ่ มันหนา
หมดสิบสองกระสอบปูน เพราะว่าวงกบเพิ่นหนาเนาะ สิบสองกระสอบปูน ซีเมนต์ซีเมนต์ ซีเมนต์ มื้อนี้อีแม่เดินทางไปเมกาอีพ่ออีแม่ไปเดินทางไปเมกาขอให้อีพ่ออีแม่เดินทางปลอดภัยเด้อพ่อกับแม่เด้อ อีพ่ออีแม่เดินทางไปเมกามื้อนี้แหละ ขอให้พ่อกับแม่เดินทางปลอดภัย เพิ่นไปหาลูกหาหลานเพิ่นเพิ่นไปเที่ยวเนาะ เพิ่นมาแต่เมกาเพิ่นก็เตรียมตัวมาลาว มาตกแต่งบ้านเพิ่นเด้อบ้านเพิ่นสิแล้ว แล้ว เพิ่นไปมื้อนี้เพิ่นเดินทางกลับพุ่นละเดือนหน้าท้ายเดือนหน้าเพิ่นมา มาก็จองตัวมาลาวด่วนด่วนด่วน สร้างเพิ่นฮ้อนแดดส่องเพิ่น เพิ่นเอาผ้าไปบัง อัปเดตเหมือนเก่าเหมือนเดิม สิ่งที่ภาคภูมิใจนะพี่น้อง บ้านคอยรักเด้อ ข้างเฮือน ข้างข้างเฮือนฝากเบื้องของนุช ของฝากบ้านนุชเด้อ อีกสองสามมื้อก็ได้จัดการทางนอกแล้วนี่บอกเพิ่งเนาะ เอ้ย อะไรก็ โบกนี่วะ มือที่สามกับมือนี้จะโบก นี่อีกมืออื่นมือหือสุเจ้าก็ได้โบกข้างนอกแล้วเนาะ สู้ๆสร้างสู้ๆแล้วเพิ่นจะมีรางวัลให้ว่าซั่นเด้ ได้รางวัลแน่นอนอีแม่เพิ่นว่า บอกสร้างเด้อกลับมาสิมีรางวัลให้ ยืนทางข้างหลัง ข้างหลังเลยทุกคน สิเทพื้นสูงขนาดได้นี่ สิเทพื้น อุบ อุบอุบอุบ อัปเดตมือละเล็กมือละน้อยเนาะ ค่อยเฮ็ดค่อยไป บ่ค่อยเลยนี่ <laughs> บ่ได้ค่อยดิเร่งสร้างขนาดได้นี่ <laughs> สร้างก็มีแต่สองคนอ้อมแอมอ้อมแอม เคยลุงเคยน้องเคยลุงเพิ่น โอ้บรรยากาศฮ้อน ไปไปไป